สวัสดีครับ
ผมนายถกลเกียรติ บัวชุมมาจากห้อง6/6ครับ
ผมนายธนภัทร พรมเกตุจันทร์ ผมนายกิตติศักดิ์ ติระกาลครับ
วันนี้ผมจะมารีวิวร้านชานมพีคุข้างหลังนี้เลยนะครับผม มาครับไปดูกัน
ผมเอาชานมโกโก้ครับ ไม่ใส่
เอาโกโก้โกโก้
ครับ เดี๋ยวว่าเห็น
ไม่เห็นหรอก
โชว์โชว์โชว์ เออโชว์มาโชว์มาโชว์มาเอาดิ
ผมเอาชานมมะพร้าวครับ
โชว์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 ด้วยนะ แล้วโชว์หน่อย
ทางร้านเนี้จะมีเมนูตามนี้นะครับ ส่วนวันนี้ที่ผมจะมาสั่งคือชาเขียวนมนะครับ ถ้าชาเขียวนมหนึ่งแก้วครับผม ไม่ใส่ครับ นะครับ พิกัดของร้านนะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์อยู่หน้าโรงเรียนนะครับผมไทรใหญ่นะครับผม ส่วนเสาร์อาทิตย์นะครับ อยู่ที่ตลาดน้ำไทรน้อยนะครับผม มาอุดหนุนเยอะๆนะครับ